รปภ.คะ รปภ.คะ
คะ มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าคะ
บ้านเลขที่ 442/33 ไปทางไหนเหรอคะ
บ้านเลขที่ 42/33 อ๋อ เดี๋ยวคุณขับตรงไปเรื่อยๆนะคะ ตามทางเลยค่ะ ก็จะเจอซอย 3 ค่ะ
ค่ะ ไหนละป้ายซอย 3อ่ะ ไม่เห็นจะมีเลย โอ๊ย จะไปทันไหมเนี่ย โอ๊ยอะไรเนี่ย โทรหาก็ไม่รับ ไหนซอยที่แกบอก ฉันขับวนตั้งหาตั้งหลายรอบแล้ว ไม่เห็นจะมี แกบอกมั่วซั่วเหรอ
คุณหาซอยไม่เจอเหรอคะ งั้นเดี๋ยวคุณลองขับตรงไปซอยนี้ข้างหน้านะคะ ซอยตรงนี้เลยอะค่ะ
ซอยข้างหน้าเหรอ
นี่คุณทำอะไรอะ คุณทำอะไรของคุณอะ
อย่าถ่ายนะ
คุณ ฉันก็แค่บอกให้คุณตรงไปข้างหน้าแค่นั้นเอง คุณหยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุดค่ะ
ลบคลิปค่ะ
ฉันมีกล้องนะคะ ทำไมคุณทำแบบนี้ล่ะ
ฉันบอกว่าให้ลบคลิปแบบนี้ไง
ฉันเป็นรปภ.นะคะ
ถ่ายทำไมล่ะ
คุณหยุดเดี๋ยวนี้นะคะคุณหยุดเดี๋ยวนี้นะคะ คุณทำแบบนี้ได้ยังไง หยุดเดี๋ยวนี้นะคะ คุณ หยุดนะคะคุณ
ทุเรศ ฮัลโหล
แกถึงไหนแล้วเนี่ย ฉันยืนรอแกอยู่หน้าบ้านนานแล้วนะ
ฉันก็มีเรื่องกับรปภ.หน้าหมู่บ้านกันอยู่ไง
แกว่าไงนะ
แค่นี้แหละ ฉันกำลังรีบไป อียามกระจอก
เฮ้ย กลุ่มไลน์หมู่บ้านมีอะไรวะ
คุณทำแบบนี้ได้ยังไงหยุดเดี๋ยวนี้นะคะคุณ
เฮ้ย นี่มัน
หยุดนะคะคุณ
เฟอร์
มันลมเสียแต่เช้าเลย
เฟอร์ นี่แกทำอะไรลงไปเนี่ย
ทำอะไร ฉันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย
ก็นี่ไง
หยุดนะคะคุณ
แกไปโวยวายใส่พี่รปภแบบนี้ได้ไงอ่ะ พี่เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ
ก็มันบอกทางฉันผิดอ่ะ ฉันก็เลยวีนนิดหน่อย จะอะไรกันนะกันหนา
นิดหน่อยงั้นเหรอ นี่แกจะบ้าไปแล้วหรือไง ตอนเนี้ยพี่เขาไปแจ้งความจับแกแล้วนะ แบบเนี้ยมันยังจะนิดหน่อยอยู่ไหม
ฮะ จริงเหรอ แล้วเราจะทำไงกันดีอะแก
แกไม่ต้องคิดอะไรละ เอากุญแจมานี่ เดี๋ยวฉันขับเอง
เขาทำอะไรคุณบ้างครับ
นี่ค่ะคลิปหลักฐาน ผู้หญิงคนนี้เข้ามาทำร้ายฉันค่ะ เข้ามาชี้หน้าด่าฉัน ฉันบอกให้เขาหยุดเขาก็ไม่ยอมหยุดค่ะ
แล้วคุณได้พูดจาไม่ดีกับเขาหรือเปล่าครับ
ฉันพูดจาปกตินะคะ ด้วยน้ำเสียงสุภาพ ฉันบอกให้เขาขับรถตรงไปตามทางแล้วก็จะเจอซอย แต่อยู่ๆเขาก็วนรถกลับมาหาฉัน เดินลงมาจากรถแล้วก็มาทำร้ายฉันเลยค่ะ
แล้วคุณทราบมาก่อนหรือเปล่า ว่าเขาจะเข้ามาด่าหรือทำร้ายคุณ
ไม่รู้เลยค่ะ ตอนแรกเขาก็พูดจาดีนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรอะค่ะ หรือเขาอาจจะไม่พอใจคำตอบที่ฉันบอกเขาอะค่ะ พอพูดจบเขาก็ลงมาผลักฉันเลยค่ะ ฉันก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาอัดคลิปไว้นะคะ
แปลว่าคุณยืนยันใช่ไหมครับ ว่าคุณไม่ได้พูดจาไม่ดีกับเขา หรือว่าขึ้นเสียงใส่เขา
ไม่มีนะคะ ฉันไม่ได้ด่าเขานะคะ ฉันไม่ได้รู้จักเขามาก่อน ฉันจะไปด่าเขาได้ยังไงล่ะคะ
โอเค
ขอโทษนะครับคุณตำรวจ คือผมพาเพื่อนมามอบตัวครับ
เดี๋ยวก่อนครับ ก่อนคุณจะพาใครมามอบตัว รบกวนช่วยเปิดไฟให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
เชิญครับ คุณคงจะเป็นคู่กรณีใช่ไหมครับ พวกคุณสองคนอยากจะลองตกลงกันดูก่อนไหมครับ
ได้ค่ะ ฉันขอคุยกับพี่เขาก่อนนะคะ
ตามสบายครับ
หนูขอโทษจริงๆค่ะพี่ ที่หนูหัวร้อนเกินไปหน่อย คือพี่อย่าแจ้งความเอาผิดหนูเลยนะคะ หนูขอรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมดค่ะ เรื่องที่เกิดขึ้น มันเป็นความเข้าใจผิดของหนูเองค่ะ
ฉันก็พูดจากับคุณดีๆนี่คะ ไม่ได้ขึ้นเสียงกับคุณด้วยซ้ำ
ผมต้องขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยนะครับ พอดีเพื่อนผมไม่ค่อยสบายนะครับ เธอป่วยทางจิต แต่ว่าเธอเคยได้รับการรักษามาแล้วนะครับ แต่อาจจะมีบางช่วงที่อารมณ์เธอขึ้นขึ้นลงลงได้บ้าง ถ้าใครพูดอะไรไม่เข้าหู หรือว่าถ้าใครทำอะไรไม่ถูกใจเธอ เธอก็จะอารมณ์ฉุนเฉียวขึ้นมาทันทีเลยครับ ยังไงผมต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ
คือหนูน่าจะมีสติและควบคุมอารมณ์ตัวเองได้มากกว่านี้จริงๆค่ะ หนูขอโทษจริงๆนะคะ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าน้องคิดได้แบบนี้ก็ดีค่ะ งั้นเอาเป็นว่า ฉันไม่เอาความหนูแล้วกันค่ะ
ขอบคุณมากจริงๆเลยนะคะพี่
ขอบคุณมากเลยนะครับ
นี่คือค่าเสียหายที่หนูทำร้ายพี่ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
พี่รับไปเถอะค่ะ ขอบคุณนะคะที่ไม่เอาความหนู
ค่ะ
แต่ถึงยังไง นี่ก็เป็นข้อหาทำร้ายร่างกายนะครับ ซึ่งผิดกฎหมายคุณต้องเสียค่าปรับ 2,000 บาทนะครับ
ค่ะ นี่ค่ะ
เอาละครับ ถ้างั้นเหตุการณ์นี้ก็ถือว่าคู่กรณีทั้งสองฝ่ายได้ตกลงยอมความกันเรียบร้อยแล้วนะครับ